สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ในช่วงของ EnglishWithL ทุกวันอังคารต้นเดือน เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ และสำหรับในเดือนนี้นะคะ ใกล้กับช่วงเทศกาลการกินเจแล้ว L มีคำศัพท์สองคำนะคะ ที่หลายๆ คนเกิดความสงสัยและสับสนกันอยู่ นั่นก็คือคำว่า vegetarian food กับ vegan food ค่ะสำหรับสองคำนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยค่ะ vegetarian food นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ เป็นทั้งมังสวิรัติก็ได้ เป็นทั้งเจก็ได้ ถ้าเป็นมังสวิรัติเนี่ยจะมีส่วนผสมของไข่ ของนมวัวได้นะคะ น้ำผึ้งได้ หรือว่าแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์ ส่วน vegetarian food ในแบบเจนะคะ อันนี้แอลพูดในหมวดที่เวลาเราไปต่างประเทศด้วยนะ เพราะว่าในต่างประเทศอ่ะ มันจะไม่มีคำว่าเจอ่ะ มันจะไม่แยกระหว่าง vegetarian กับเจ เขาจะเขียน vegetarian food เลย แต่ว่าเขาจะระบุว่า no eggs นะคะ no milk อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถสอบถามทางร้านได้ค่ะสำหรับเจเนี่ยนะคะ ก็จะไม่กินผักห้าอย่าง ไม่กินน้ำผึ้ง ไม่กินผลิตภัณฑ์ที่มาจาก จากสัตว์ อย่างเช่นไข่ แล้วก็นมวัว รวมถึงน้ำผึ้งด้วย และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ส่วน vegan food นะคะ อันเนี้ยจะสามารถกินผักได้ทุกชนิด แต่ว่าไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ไข่ นมวัว ไม่กินน้ำผึ้ง แต่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่กำลังสับสนสองคำนี้อยู่มีความแตกต่างแบบนี้นะคะ vegetarian อาจจะหมายถึงเจ หรือมังสวิรัติซึ่งสามารถสอบถามทางร้านได้ และ vegan นะคะ ก็จะเป็นในหมวดของตะวันตกนั่นเอง ฉะนั้นใครนะคะที่กำลังมองหาอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ vegetarian food หรือ vegan food ก็คงจะไม่งงกันแล้วนะคะ